<laughs> เห็นถือกรรไกรอย่างนี้ไม่ใช่ Edward Scissorhands นะครับ แต่วันนี้ครับผมจะมาสร้างสรรค์ผลงานศิลปะด้วยกรรไกรนี่ครับเราจะมาดูนะครับว่ากรรไกรธรรมดาอย่างนี้จะสามารถวาดออกมาเป็นรูปอย่างสวยงามได้ด้วยครับ เฮ้ย จริงเหรอ บ้าน่ะ เฮ้ย
ห้าห้าห้า Infinity
สวัสดีครับ ผมปิกาซีครับว้าคือมันเป็นฉายาในวงการของผมสมัยก่อนนะครับ คือคนในวงการเขาเปรียบเทียบให้ผมคล้ายๆกับปิกัสโซอะไรเงี้ยครับก็เลยตั้งชื่อว่าปิกาซีนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าปิกัสโซเขาเก่งเรื่องการวาดรูปที่แนว abstract ครับ แนวแบบดูยากๆดูไม่เข้าใจครับ ผมก็เช่นกันครับ เวลาวาดรูปอะไรออกมาไม่เคยมีใครดูออกเลยครับ ว่าผมวาดอะไรครับโอ้ หยอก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 ผมไม่ได้เก่งในศิลปะอะไรขนาดนั้นเลยครับ ไม่มีหัวด้านนี้เลยแม้แต่น้อยนะครับ แต่พอดีวันนี้ผมไปเจอวิดีโอหนึ่งมาครับ เป็นวิธีการวาดรูปโดยใช้กรรไกรครับให้กรรไกรเนี่ยนะครับ จะเอากรรไกรไปวาดรูปอะไรยังไงครับ ให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกันครับวิดีโอที่ผมเจอมาครับปุ๊บอ่ะเป็นไงดูทันไหม ไม่ต้องดูแล้วเดี๋ยวทำดูสดๆตรงนี้เลยนะครับ มาเรามาดูกันครับถ้าเพื่อนๆอยากทำพร้อมผมนะครับ ไปหยิบกระดาษกรรไกรและก็ปากกาหรือดินสอหรืออะไรก็ได้ที่เพื่อนๆอยากจะวาดนะครับ เอามาครับ เรามาทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับมาเลย ย่า อ่ามาตรงนี้กระดาษหนึ่งแผ่นครับ แล้วก็ปากกาหรือสีอะไรก็ได้ครับ ผมใช้เป็นสีเมจิกนะ จะได้มองเห็นชัดๆนะครับ แล้วก็กรรไกรของเราครับ ซึ่งตรงนี้ครับนี่ ผมเตรียมกรรไกรมาสามรูปแบบเลยครับ ว่ากรรไกรแต่ละแบบอ่ะจะทำให้รูปของเราออกมาแตกต่างกันด้วยนะครับ เรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับ มาเริ่มจากแบบแรกก่อนแบบธรรมดาที่ผมใช้ทั่วไปก่อนเลยนะครับ อ่านี่ครับเป็นกรรไกรนะครับ คือให้เราวางเหมือนเป็นเรียกว่าอะไรแม่พิมพ์อ่ะพูดง่ายๆนะเผื่อจะไม่เข้าใจจะทำให้ดูอ่ะขั้นแรกครับให้เราวาดนี่เลย ตามรูปโค้งของกรรไกรเลยนะครับแป๊บ แป๊บปุ๊บจากนั้นก็วาดข้างในด้วยตามเลย มับ มับ นี่เป็นไงครับสวยไหมผมได้ชื่อว่าปิกาซีครับทุยไม่ใช่ครับยังยังนี่เพิ่งเริ่มต้นครับอ่ะอย่างงั้นเราอ้ากรรไกรออกครับปั๊บ นี่ วางไว้ที่บนหัวตรงนี้ครับจะเอาขนาดไหนก็ได้ครับแล้วแต่เราความอ้าจะอ้ามากอ้าน้อยจะสูงจะต่ำแล้วแต่เราเลยครับวางเลยครับผมเอาประมาณนี้แล้วกันกำลังสวยนะครับแล้วก็วาดไป ต่อจากเส้นเดิมไปครับ ตามรูปกรรไกรเลยนะกรรไกรจะโค้งอะไรยังไงก็ทำตามเลยครับเป็นเสน่ห์ของการใช้กรรไกรด้วยครับนี่แล้วก็วาดเส้นข้างในด้วยนะครับ ให้จบกับเส้นเก่าพอนะอย่าไปเลยเข้าไปนะครับ ปึ๊บ เอ้ย อ่าดูออกยัง ว้าเฟี้ยว <laughs> ยังยังยังดูไม่ออกอ่ะจากนั้นเราก็เอาลงมาด้านล่างแทนครับอืม เอาสักเหมือนกันหรือจะอ้าอย่างนี้แล้วแต่นะครับอันนี้มันเป็นส่วนข้างล่างเหมือนไหมส่วนคางส่วนปากอะไรอย่างเงี้ยถ้าอยากได้ปากกว้างๆก็อ้ากว้างๆถ้าอยากได้ปากแคบๆก็เล็กๆอย่างนี้นะครับซึ่งอย่างนี้ในขั้นแรกเดี๋ยวเราธรรมดาให้ดูก่อนนี้อ่าเหมือนกับข้างบนนะครับ อ่าเริ่มเริ่มเริ่มดูออกไม่เป็นอะไรยังดูไม่ออกครับมันต้องให้เสร็จก่อนแล้วก็ด้านล่างนิดนึง ปั๊บ นี่เป็นไงเป็นไงดูออกไหมอาจจะดูไม่ออกนะครับเพราะว่าตรงนี้มันสามารถทำได้หลากหลายรูปแบบมากเลยนะครับสิ่งที่ต้องทำต่อไปครับก็คือเราต้องเติมครับเราจะว่าอะไรเติมเพิ่มไปอ่าตรงนี้เพื่อนดูไม่ออกหรอกว่าเป็นอะไรผมทำให้ดูนะเราเติมนี้กันเป็นขนนี่ อ่า อืมนี่ก็เป็นจมูกนี่ก็เป็นครับ จุ๊บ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 อ่าพอนึกภาพออกใช่ไหมพอนึกภาพออกเลยใช่ไหมไปเติมขนบิดเราจะเป็นเน้นตัวขนตัวนี้อ่า เริ่มยังเริ่มยังเห็นไหมแรกๆมันจะดูไม่ออกแล้วว่าเป็นตัวอะไรครับแต่พอเราเริ่มทำไปทำมามันจะดูออกเองครับแล้วถ้าจะให้สวยงามมากๆเราก็ลงสีไปครับตรงนี้ผมไปทำตาแบบโตๆเลยแล้วกันเนาะทำตาโตๆแบบแบบอ่าอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย ประมาณนี้เห็นไหม นี่ดูตากลมโตเลยครับงั้นแล้วก็ต้องใช้สีอื่นเติมแต่งเข้าไปมันจะสวยไม่ต้องใช้สีด้วยครับใช้สีเดียวเดี๋ยวมันน่าเบื่อนะครับ อ่านี่ประมาณนี้ครับเป็นไงครับโอ้โห ก็จะบอกว่าเป็นตัวอะไรดีอะ สิงโตเสือสิงโตแล้วกันมีขน <laughs> สิงโตอ่ะเป็นไงครับสิงโตจากกรรไกรครับว้าวสุดยอดโอ้โห ไม่น่าเชื่อครับแค่กรรไกรอันเดียวเท่านั้นครับอ้าเข้าอ้าออกพลิกขึ้นพลิกลงครับออกมาเป็นรูปสัตว์ได้หนึ่งตัวครับสวยงามมากครับว้าวว้าวว้าวง่ายๆนิดเดียวครับและที่สำคัญนะครับก็คือตรงเนี้ยอยู่ที่เราเลยครับเหมือนที่ผมบอกอะเราจะเอาอ้าเล็กหรืออ้าใหญ่หรือว่าเราจะเติมจมูกแบบนี้จมูกสามเหลี่ยมหรือว่าเป็นลายคาดแบบไหนจะเป็นขนไม่เป็นขนอะไรจะเติมอะไรข้างหลังเติมปีกอะไรโอ้โหได้หมดเลยครับอยู่ที่ความคิดสร้างสรรค์เราเลยครับแต่หลักๆคือยืนพื้นฐานตรงแรกอะเป็นกรรไกรทั้งหมดเลยนี่กรรไกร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 เห็นไหมโอ้โหบอกแล้วครับว่ากรรไกรก็สามารถสร้างผลงานศิลปะขั้นเทพแบบนี้ได้ครับโอ้โหสุดยอดเลยนั่นหมายความว่ารูปร่างหรือขนาดของตัวที่เราวาดเนี่ยจะขึ้นอยู่กับกรรไกรด้วยถูกต้องไหมครับเหมือนเนี่ยกรรไกรที่สมมาตรธรรมดาสองอันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเป็นกรรไกรเล็กล่ะนี่ มันก็จะเป็นตัวเล็กใช่ไหมอ่าเดี๋ยวผมทำดูเดี๋ยวผมมาดูแล้วก็ถ้าเป็นกรรไกรที่มันไม่สมมาตรสองข้างล่ะอ่าเฮ้ยจะเป็นยังไงจะเป็นหน้าแบบบูดบูดบี้บี้เบี้ยวหรือเปล่านะน่าสนใจครับตรงนี้เราลองทำดูดีกว่าครับว่าถ้ากรรไกรแบบอื่นทำแล้วจะออกมาเป็นยังไงนะครับโอ้โหน่าตื่นเต้นตื่นเต้นมาเรามาดูที่กรรไกรอันเล็กแบบนี้ครับว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับ อ่าเป็นไงครับโอ้โหคือมันก็ต้องแบบใช้หัวนิดนึงครับเพราะว่ากรรไกรอ่ะมันเล็กถูกไหมพอเล็กปุ๊บวาดออกมาหัวมันเล็กใช่ไหมครับผมก็เลยเติมครับเติมขนข้างๆไปเป็นสิงโตตัวยักษ์ใหญ่เลยครับเห็นไหมครับก็กลายเป็นว่ารูปขนาดใกล้เคียงกับเดิมเลยนะจ๊ะ มาดูอันนี้ครับคือกรรไกรของอันนี้เป็นกรรไกรของลูกผมครับของเด็กนะครับมันจะแบบว่าเนี่ยบิดเบี้ยวเบี้ยวอย่างนี้ครับแล้วพอบิดเบี้ยวอย่างเงี้ยพอใส่ไปเห็นไหมมันจะไม่เท่ากันครับมันจะเป็นรูปหน้าที่บิดเบี้ยวมากนี่ตอนนี้จะโค้งไปอย่างนี้นี่โค้งไปอย่างนี้นี่ดูดิเห็นไหมดูลิ้นยังเบี้ยวเลยนะ <laughs> นั่นแหละครับเพราะว่ามันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวครับรูปก็จะเบี้ยวตามครับก็อยู่ที่ความเกลียดเราเลยครับเราต้องไปหาแต่งเติมอะไรเองครับอ่าเป็นไงล่ะโอ้โหได้สองตัวแล้วนะสุดยอดมามามาแต่ไปดูกันต่อไปดีกว่านะครับนี่ครับอันนี้นี่ชัดเจนเลยครับว่าทั้งสองข้างไม่เหมือนกันเลยนะครับเป็นไกรที่เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ด้านนี้ใส่แบบสองหรือสามนิ้วด้านนี้ใส่นิ้วโป้งนะครับมันจะต่างกันมากๆเลยครับน่าสนใจมากถ้าแบบเนี้ยวาดออกมาเป็นรูปมันจะออกมาเป็นยังไงครับจะออกเป็นหน้าที่บิดเบี้ยวหรอหรือยังไงหรือว่าบางทีตรงนี้ใช้ด้านใหญ่อยู่ขวาพอเปลี่ยนมุมไปด้านซ้ายอะไรเงี้ยอาจจะต้องลองทำกันดูนะครับมาเราดูกันว่าไงแบบนี้ผมจะทำรูปออกมาหน้าตาเป็นยังไงครับ เดี๋ยวตรงนี้แค่นี้ก่อนอย่าเพิ่งลงสีครับเพื่อนพอดูไหมครับว่าผมทำอะไรครับ <laughs> คือก่อนหน้านี้สองรูปนะครับเนี่ยอะเราพูดที่ผ่านไปนี่นะมันเป็นเหมือนหน้าสัตว์ใช่ไหมไม่เสือก็สิงโตก็อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับตัวเนี้ยด้วยความที่มันบิดเบี้ยวมากมันเลยดูไม่เหมือนหน้าสัตว์เท่าไหร่ครับผมก็ดัดแปลงให้มันเป็นแมลงแล้วนะครับเห็นไหมมีปีกมีเหล็กในด้วยไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรไม่รู้เป็นอะไรจะเป็นผึ้งแตนต่อแมงวันยุงอะไรไม่รู้ผสมมันทุกอย่างเลยเพราะมันดูออกลักษณะแบบแปลกๆกันนะครับก็ดูนะครับเป็นไกลเห็นไหมมันเป็นอย่างนี้นะอ่าน่าจะได้นะตอนแรกที่แบบไม่ได้มองเห็นก่อนไม่งั้นจะได้ไม่ต้องวาดข้างในตรงนี้นะทำเป็นปีกไปเลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรก็เป็นสัตว์ผสมแล้วกันเรียกว่าอ่าเป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์แล้วกันอ่านะเดี๋ยวผมลงสีให้สวยงามเดี๋ยวเรามาดูผลสำเร็จกันว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับ บูมเสร็จเรียบร้อยครับโอ้โห ว้าวไม่น่าเชื่อครับทำไปทำมาจากกรรไกรที่บิดเบี้ยวอย่างนี้ก็ทำเป็นรูปร่างออกมาได้แบบเฮ้ยเป็นตัวแบบนางพญาแห่งแมลงครับรวมกันทุกตัวครับผึ้งต่อแตนแมงวันยุงแมงวีแมงอะไรไม่รู้สารพัดทั้งโลกครับมารวมกันอยู่ในตัวนี้ตัวเดียวเลยครับผมยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรยังไงบ้างคิดอะไรออกก็วาดคิดอะไรออกก็วาดครับนี่แหละครับคือพลังแห่งศิลปะนะครับอ่ะโอเคครบเรียบร้อยครับสามกรรไกรสามรูปสามแบบครับออกมาเป็นยังไงบ้างครับเนื้อนั่นคือพญาแมลงครับอันนี้อ่าเสือแล้วกันไม่รู้เสือสิงโตนี่เป็นอย่างนี้เลยครับสามรูปครับอ่านี่ครับนี่ก็คือรูปทั้งสามและกรรไกรที่ก่อให้เกิดเป็นรูปมันขึ้นมาแบบนี้นะครับเป็นยังไงบ้างล่ะครับโอ้โห สุดยอดมากครับ ภูมิใจครับภูมิใจผลงานฮ่า เป็นไงสมคำล่ำลือไหมครับปิกัสซีครับ ตรงนี้เป็นเรื่องที่ดีงามมากๆเลยครับมันคืองานศิลปะครับเวลาผมสอนการบ้านลูกสาวของผมน้องเจ้าจันนะครับผมจะบอกเขาเสมอว่าศิลปะไม่มีผิดไม่มีถูกครับอยากวาดอะไรวาดอยากระบายอะไรระบายครับบางทีบอกพระอาทิตย์ต้องเป็นสีแดงหรือส้มไม่จำเป็นครับทำไมครับพระอาทิตย์สีเขียวสีม่วงไม่ได้เหรอได้ครับมันไม่ผิดไม่ถูกครับคำว่าศิลปะนะครับผมมองว่ามันคือการถ่ายทอดสิ่งที่อยู่ในตัวเราออกมาครับเราชอบอะไรเราอยากได้แบบไหนมันจะออกเป็นผลงานศิลปะบนกระดาษแบบนี้นะครับเหมือนอย่างอันนี้เช่นกันครับการที่เราเอากรรไกรวาดเนี่ยปุ๊บถ้าทุกคนทำแบบเดียวกันหมดครับมันจะออกเป็นรูปเดียวกันหมดเลยนึกออกไหมถ้าทุกคนวางอย่างนี้อ้าขนาดนี้หงายอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ครับก็จะเป็นรูปแบบนี้เป๊ะๆเลยแล้วมันก็น่าเบื่อใช่ไหมล่ะครับเราแค่เปลี่ยนครับจากตรงนี้ปุ๊บอ้าออกหน่อยนึงตรงหูอาจจะหุบเข้ามาเป็นหูติดกันอย่างนี้อ้าตรงลิ้นข้างล่างอาจจะยาวๆหรือเอาเป็นด้านแหลมนี้เป็นลิ้นแหลมแบบอะไรก็ว่าไปครับทำได้หมดครับทุกแบบไม่มีผิดครับเพราะมันคือศิลปะไงครับ นี่แหละพลังของคำว่าศิลปะครับมันจะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆขึ้นมาเสมอครับเราไม่สามารถบอกได้ว่าดีไม่ดีสวยไม่สวยครับในเมื่อขึ้นชื่อว่าศิลปะแล้วสิ่งที่ออกมามันคือเอกลักษณ์ของแต่ละคนครับไม่ใช่สวยหรือไม่สวยนะจ๊ะโอ้ยภาพไปไกลเลยอ่ะเห็นไหมล่ะก็คือพูดไปพูดมาเนี่ยอารมณ์ของปิกาซีมันก็เข้าร่างไงเห็นไหมครับ อ่ะโอเคครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียในการวาดรูปนะครับก็ใช้กรรไกรทำได้นะครับพอเรารู้อย่างนี้แล้วปุ๊บไม่จำเป็นต้องกรรไกรแล้วใช่ไหมต่อไปก็อาจจะเอาไม้บรรทัดมาก็ได้เอาเป็นกระทะเอาเป็นหม้อเป็นจานเป็นชามโอ้ทุกอย่างบนโลกนี้สามารถสร้างสรรค์เป็นรูปได้หมดครับอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ที่ไอเดียความคิดสร้างสรรค์อยู่ที่สมองของเราครับปลดปล่อยไปครับ flow ไปกับมันแล้วเดี๋ยวมันจะออกมาเป็นสิ่งที่แบบสวยอย่างไม่น่าเชื่อครับลองดูนะครับหรือว่าเพื่อนๆทำหรือยังที่ผมบอกตอนต้นครับให้หยิบกระดาษหยิบอะไรมาอาจจะทำกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะโพสต์รูปสามอันนี้ไว้ใน Facebook Fanpage แล้วกันนะครับเอารูปที่เพื่อนๆวาดออกมานั้นมาโพสต์คอมเมนต์ใต้รูปของผมนี้เลยนะครับแล้วจะมาดูกันว่าเฮ้ยของเพื่อนเป็นยังไงเฟี้ยวแค่ไหนนะครับของผมก็เป็นประมาณเนี้ยที่ผมพอคิดออกพอนึกออกนะครับก็ไหลๆ flow ไปเรื่อยๆนะครับเหมือนอย่างตัวเนี้ยคือวิดีโอที่ผมดูมาไม่มีนะครับจะเป็นหน้าสัตว์ประมาณนั้นนะเสือหรือสิงโตหรืออะไรก็ตามครับมีหูครับแต่ที่ทำไปทำมาผมรู้สึกว่ามันควรจะต้องเป็นแมลงอย่างนี้ครับมันมาแบบเบี้ยวๆมาอย่างนี้ต้องอย่างนี้ครับแล้วก็ออกมาได้เป็นตัวนี้เห็นไหมอันนี้คือด้นสดเลยไม่ได้ดูมาเลยนะครับอย่างสองตัวเนี้ยมันเออยังพอมีเขาหน่อยว่าดูในวิดีโอมาเป็นประมาณนี้นะครับอ่านั่นแหละครับมีลูกเล่นกับลูกมีหลานเล่นกับหลานนะครับใช้เวลากันในครอบครัวครับแล้วชีวิตจะมีความสุขนะครับวิดีโอนี้มีเท่านี้แหละครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมลงวิดีโอทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับมาดูการพิสูจน์เรื่องที่คนสงสัยกันรีวิวของเจ๋งๆต่างๆนานาทั่วโลกหรือแม้แต่ทริคดีๆแปลกๆแบบนี้นะครับที่ช่อง ห้าห้า Infinity ได้ทุกวันเลยนะจ๊ะอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะเดี๋ยวจะพลาดวิดีโอแล้วจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับวันนี้ก็ตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับโอ้โหอย่าลืมนะครับต่อไปเรียกผมว่าปิกาซี